คุมสติไว้อดใจทุกเมื่อยังขอดาโคเสือ
ก็ลิปซิงนะ
โคเสือก็เพียงในนางเอาคำพูดเอาคนเคยบอกเคยคนละกล้องกล้อง ที่เวลาจังมิดลายมาไทยเออเอาเอาเอา
ว่าเป็นคนละเพลงสิ
หากยังไม่ตาย มันเป็นมุกมันเป็นมุก มันเป็นมุก
ฟ้าคือเลิศใช่ปะ
พี่หนักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลย
ไป
ไปต่อกันเลยค่ะ
ไปอยู่คูเว
ฮันแน่ฮันแน่
ต มีเหตุอะไรพี่เอ๋ยไม่กลับมาเลย
อ้าวผสมกันเอา
ลงเอ่ยกับใครหรือยัง เม็ดเล่เม็ดเล่ ต่อตัง ต่อตัง
เอาสิ
ต่อจังมาแปร
เออมันก็แปลกแพ้แพ้
มันแปลกแท้แท้
เอาไปให้สุดเลย
แพ้แพ้คนแย่เอาก็มาแค่นี้แหม่ไปตก
ไปตกข้าง
เอา
อยู่วางทางใด
อยู่ว่างทาง
หรือไอไปเป็นเฉลย แห่งสงครามนอกเข้าแล
เป็นไหน
เขาต้องมีเขาต้องมีไหวพริบ
ผู้อินวันเขาเอิ้นนั่น
เออ
ผู้อินวัน
สามารถลองสองเพลงน้ำกัน
ได้ได้แล้วเนาะ
ได้
เอามาเพลงนี้นะ